เนาะจะมาอัดตรงที่แมคโครขุดครับวันนี้ DC 200 ลิตร 6ตักหินขึ้น10 ล้อครับทีมงานนี้ก็ ตักใครตักมันนะครับ วิ่งใครวิ่งมันนะครับพี่น้อง ตักใครตักมันเหมือนกันครับ มุดเกอร์ คันนั้น195คันนี้เทอร์โบ นี่เป็นลูกรังครับลอกนาครับนี่ ก็ลอกนาเอาหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมครับเอาแต่ลูกรังครับไปครับ บ้านผมต้องทำอย่างนี้นะพี่น้อง พอด้านล่างเป็นดินเหนียวทำนายังไงก็ไม่สวยอยู่แล้ว ต้องเอาหน้าดินเปิดไว้เหมือนเดิม เห็นลูกรังสวยงามครับ เต็มแล้วพี่น้อง จอดแมคโครครับมาขับ10 ล้อกันต่อ ทำทางลงให้เลยยังครับผมมาเมื่อเช้านี้ไม่มีทางลงไปครับ มาแล้วรถเกอร์ อันนี้เทอร์โบพี่น้องเสียครับ ทำทางลงให้แล้วยัง ไปแล้วเนาะ ปึ๊บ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  เดี๋ยวเราลอกนาครับลอกนา ลอกนาครับจากนา น้ำไม่ขังตอนนี้มีน้ำครับน้ำขังเลย เอาน้องจอดก่อนจอดคือ ได้กี่ก้อนนี่ 65 65 ก้อนพี่น้อง ลงสายวัด เอาคือเล่นมาพี่ตั้งละ เดี๋ยวผมจ้อยย้ายรถมาแล้วว่ะ เดี๋ยวผมจ้อยย้ายรถมาโผล่มาแล้วว่ะ จอด ย้ายมาจากไหนใจนะ
ดี
อยู่จะเป็นก้อนก็เฮิงครับเป็นก้อน นี่มาตักออกให้เราเฝ้าเฮ็ดนาปัง
โอ้ยก็ยังบัง อ้าวเป็นไงเนี่ย กลัวเนาะ น้องกับลูกน้องลงมาอยู่แล้วไหน
ทางให้รถอัดฟางครับพี่น้อง ใกล้พอแล้วอ่ะ
อุ้ยเราได้
เฝ้าเฮ็ดนาปังนั่นกันเลยเนี่ย จะเฝ้าไปไห่ไปนั่นเรารถไปไห่นาแล้ว
เลย
พอค่อย
เราจะ
อยู่ก็ไรครับ
พวกแรงของกูมา ตัวปวดเลยใช่ไหม
มีน้ำ